เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ใส่ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะ
ต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อ
ระบายเหงื่อเหรอ
ไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อ 360 องศา
แห้งสบาย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมได้อาหาร PDX
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า 50 เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ ลองดิ
กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปรุงอาหารให้หอม เพิ่มรสชาติให้อร่อย จดจำได้ในทุกรสชาติ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ทิพรส
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด